สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
100นะคะ200คนแล้วยังไปกลับอีกเนี่ย 300-400 คนแน่นไปหมดอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์ที่สบายๆเลยเนี่ยแค่30กว่าคน จบปริญญาโทมา4คนปริญญาตรี18นอกนั้นที่เหลือนะคะ อายุเนี่ยพีคที่สุดเลยก็คือ20ถึง29ที่จริงพวกเราเนี่ยมีการงานที่ดีทำแต่เป้าหมายที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต้องการปรับปรุงเรื่องอารมณ์ หงุดหงิดใจร้อน คิดมากเอาแต่ใจตัวเองนี่เขียนไว้เลยนะแม่ก็พยายามดูว่าทุกคนต้องการแก้ไขอะไรเพื่อให้พวกเราช่วยกันถูกใจอ่อนเชื่อคนง่าย พวกใจร้อนหงุดหงิดเนี่ย เหมือนกันทุกรุ่นเลยลูก เยอะที่สุดแต่ว่าก็ดีนะคะที่มีความรู้สึกว่าเราอยากจะ เปลี่ยนแปลง มีบางคนซึมเศร้านะลูก บางคนบอกว่าอยากมาอุทิศส่วนกุศลให้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทีนี้โดยภาพเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนไม่มากขณะนี้เนี่ยแม่คิดว่า มันเป็นกลุ่มที่สบายๆเนื่องจากว่าพวกเราก็ อยากจะก้าวสู่ปีใหม่อย่างคนที่มีใจที่มัน มีตัวเองเป็นเพื่อนมีความเป็นกัลยาณมิตร แม่ขอพูดวันนี้ในเช้าวันนี้เรื่องการตามดูอารมณ์ของเรา เพื่อให้เราเห็นว่าที่เราอยากเปลี่ยนแปลงเนี่ย สิ่งนี้มันมาจากไหน มันยากนะคะที่เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร เช่นนิสัยบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะการสร้างอุปกิเลสแบบซ้ำๆอย่างไร เช่น เราเป็นคนขี้บ่นเล็กๆตอนแรกเห็นอะไรไม่ถูกใจแล้วเริ่มคล้ายๆ ใช้การระบายทางวาจานะ บ่นเล็กๆเคยเห็นตัวเองเป็นไหม ตอนบ่นเล็กๆเนี่ยเราคิดว่าดูเหมือนมันไม่เป็นอะไร แต่มันมีเชื้อแล้ว มันมีเชื้อของความเติบโตในฝ่ายอกุศลที่เรียกว่าอุปกิเลสแล้ว จากบ่นเล็กๆเนี่ยมันจะเริ่มเป็นความขุ่นมัวที่มากขึ้นแล้วกลายเป็นความโกรธ พอซ้ำบ่อยๆบ่นบ่อยๆมันย้ำๆเราเริ่มอาการด้านชากับสิ่งนี้มันเริ่มเป็นความผูกโกรธ และมันเริ่มเป็นพยาบาท อาการอย่างเงี้ยมันเกิดจากเชื้อเล็กๆก่อน ไม่พอใจ เรื่องเล็กเรื่องน้อย เป็นเรื่องไปหมดเกิดความไม่พอใจ เมื่อเกิดความไม่พอใจมันลงไปถึงความอาฆาตได้เลย ถ้าเราไม่ดักมันนะคะ ใครเคยเห็นตัวเองเริ่มจากความรำคาญใจเล็กๆแล้วไปสู่ความพยาบาทแล้วยกมือขึ้น ดีที่เห็นนะลูกเห็นเพื่อไม่เป็นนะคะดีที่เห็น บางคนไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็น ทีนี้พอมันไปถึงความพยาบาทใครเจ็บปวดลูก ที่จริงตั้งแต่เราเล็กๆอ่ะมันก็คือสัญญาณแห่งความทุกข์ของเราแล้วล่ะแต่พอมันเกิดความแบบคล้ายๆมัน พอมันดำริแวบขึ้นมา เราก็หมดความสุขเลยเคยเห็นไหมความพยาบาทมันเป็นอาการอย่างนี้ เรื่องมันจบไปแล้วนะเรื่องมันจบไปหมดแล้วนะคะแต่มันไม่จบที่ใจของเรา ใจของเราเนี่ยนึกไปนั่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแต่ใจนึกไปอดีตขณะนั้นนะคะเราสูญเสียปัจจุบันเลย จริงไหมคะ เราสูญเสียตัวตนที่มันมีปัจจุบันขณะไปเลยเพราะจิตมันดำริไป ถามว่าที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ย เขาทำแล้วก็เข้าไปหัวเราะที่ไหนเราก็ไม่รู้ ไอ้จิตที่ดำริไปของเราเนี่ยมันทำให้เรายังร้องไห้อยู่เลย ถามว่าใครไม่เมตตาเราหรือ ตอบได้ไหม ตัวเราเอง ตัวเราเอง เราต่างหากที่ไม่เมตตาตัวเอง คนนั้นเขาทำเขาจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาเขาจะตั้งใจไม่ตั้งใจเขาจะทำด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้เท่า มันเป็นเรื่องกรรมของเขานะ แต่ไอ้ที่เราเนี่ยดำริไปนึกถึงอดีตเนี่ยอันนี้กรรมของเราแล้วมันเป็นอกุศลด้วย มันขาดความเมตตาตัวเอง คนที่หงุดหงิดขี้ใจร้อนพูดมากซ้ำซากเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเขียนมาเนี่ยแม่อ่านจากไอ้เนี่ยแม่ก็จะสอนตามที่คนอยู่ข้างหน้าแต่ละกลุ่มบอกเปิดเผยอ่ะมันอยากแก้ เราสับสนนะเราไม่รู้ชีวิตของเราคืออะไร นี่ แม่เล่าเรื่องลงพื้นที่ให้ฟังนิดนึงอย่ากลัวนะ ตอนที่แม่เดินเข้าไปแล้วเห็นศพมันถูกปูอยู่ที่ลานวัดแบบมันไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ยนะเพราะว่าสภาพที่เราไปเห็นเนี่ยมันวันที่7แล้วเนี่ยนะ เราก็เห็นธาตุดินที่มันฉึ่ง บวมตาถลนลิ้นจุกปากนะ เหมือนกันหมดเลยลูก ไม่ว่าเธอจะเป็นคนสวยคนรวยคนเก่งคนมีฐานะฝรั่งหรือว่าไทยเหมือนกันหมดเลย มันไม่มีใครควรค่าต่อการเกลียดชังจริงเลยนะ คือมันต้องน้อมนะมันต้องน้อมเข้ามานะเวลาเห็นอะไรไอ้ที่เรากำลังเกลียดเนี่ยเพราะเราคิดว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่เขาเป็นนั่นเป็นนี่เรากำลังรู้สึกได้ว่า เราจะจัดการกับคนอื่นได้อะ แล้วดูสิ พอถึงเวลาที่มันไม่มีลมหายใจมันไม่มีความเป็นชีวิตอยู่แล้วเนี่ย คนมันก็เหมือนกันเลยมันเป็นซากเหมือนอันเดียวกันเลย คนที่ติดสวยนะไปอยู่มากๆนะก็จะพอสลดใจ ว่า เวลาที่มันต่อรองอะไรไม่ได้กับมัจจุราชเนี่ย ก็แค่นี้จริงๆเลยนะ แค่เนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ชีวิตที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ควรจะตายทั้งเป็นแล้วยังอ่ะ เรามีชีวิตอยู่สั้นนิดเดียวเนี่ยมันควรจะมีชีวิตอย่างไม่ตายทั้งเป็นไหม วันที่แม่ไป งานศพของญาติของอาจารย์ปริชาติเนี่ย แม่ยังรู้สึกชมอาจารย์ปริชาติ ว่า เข้ามาแอบนั่งประเมินงานการสอนของเราอยู่สัก 2-3 ครั้งแล้วเขาได้ยินเรื่องปฏิจจสมุปบาท การสูญเสียคราวนี้ก็สูญเสียทีเดียว4 คน แต่สิ่งที่เราเห็นว่า คนฉลาดเนี่ยถ้าสอนให้พลิกได้เนี่ย คือพลิกจิตได้เนี่ย มันจะเอาไปใช้ได้ทันที คือเราอย่ามาศึกษาธรรมตอนที่เราทุกข์แล้วเราต้องศึกษาธรรมตอนที่เรายังไม่มีทุกข์นะ แล้วพอถึงเวลาที่เราทุกข์เนี่ยเราถึงจะเห็นว่าเราใช้ธรรมะได้ทันที เราจะไม่ทุรนทุรายเราจะไม่ฟูมฟายเราจะเข้าใจสิ่งนี้ด้วยอาการไม่ปรุงแต่งของเรามันเกิดขึ้นจริง แต่ที่เราทุกข์เนี่ยเราไม่ได้ทุกข์เพราะความจริงนั้นแต่เราทุกข์เพราะการปรุงแต่งต่อสิ่งนั้นแล้วเราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น เราไม่ได้ทุกข์เพราะเรื่องนั้นแต่เราทุกข์เพราะการไม่ใช้กระบวนการของความเข้มแข็งที่จะมองความจริงนั้น ตามความเป็นจริง เรามองสิ่งนั้นอย่างความอยากของเราตามอำนาจของกิเลสของเรา จริงเขาทำแต่สิ่งที่จริงกว่านั้นก็คือคนที่ทำกำลังส่งสัญญาณว่าเขากำลังขาดความตระหนักรู้ไม่ใช่หรือ ถ้าเผื่อมีคนยิงธนูแล้วเราไม่เป็นเป้าธนูลูกธนูไม่ถูกเราหรอก แต่ขณะเนี้ยบางทีเนี่ยเราระแวงว่าเขาจะยิง หรือบางทีเขายิงแล้วเรากำลังย้ำว่าจริงคือเขายิงแล้วแต่ถ้าเผื่อเขายิงอย่างคนที่ส่งสัญญาณว่าเขา กำลังไม่รู้อะไร แล้วเราไม่เป็นเป้าธนูที่รองรับลูกธนู เรายังช่วยคนยิงได้เลยนะลูก ไม่ใช่เกลียดชังคนยิงนะ ที่เธอกำลัง ใช้ภาวะคือเห็นว่าตัวเองกำลังไม่เป็นสุขเนี่ยลองตามดูตัวเองแล้วลองลื้อตัวเองหน่อย ลื้อใจตัวเองหน่อยอย่างคนที่ยุติธรรมหน่อยนะด้วยอย่าเป็นแบบประเภทพอลื้อทีไรเขาไม่ดีทุกทีลื้อทีไรเขาไม่ดีทุกทีเนี่ยแม่ขอร้องอีอย่างเงี้ยจะตื่นยาก แต่ถ้าเผื่อเราลื้อแล้วเราเห็นว่า ในความเป็นสิ่งที่มันเป็นความจริงนั้นเนี่ย มันมีวิธีการที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมีกระทบแต่ไม่กระเทือนด้วยตรงไหนเข้าไปสู่ ภาวะของความไม่กระเทือนคืออย่าไปหาว่าทำไมมันถึงมากระทบ ตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันเกิดการกระทบคือตาก็เห็นแล้วหูก็ได้ยินแล้วอ่ะคนนินทาก็ได้ยินแล้วว่าเขานินทานะแต่ใจไม่กระเทือนปรุงแต่งกับสิ่งที่เขานินทานั่นแหละคือธรรม กระทบเป็นโลกไม่กระเทือนคือการฝึกปฏิบัติธรรมมันจะได้ไม่มี reaction ที่กระแทกออกไปให้ใครเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเห็นเขาหรือเห็นเรา เห็นเราเพื่อเข้าใจเขา เพื่อเข้าใจเขานะอย่ามีใครควรค่าและมีราคาควรกับการเกลียดชังเลย ถ้าไม่เชื่อลองไปเยี่ยมหมอพรทิพย์ดูกันมา มันจะเห็นจริงๆนะ แม่ยังแปลกใจหมอพรทิพย์อยู่กับศพนะแต่หมอพรทิพย์ก็ยังติดสวยอยู่เลยนะเนี่ยมาซอยผมเนี่ย คือมันก็ยังคือมันก็เป็นอาจจะเป็นทางออกอย่างหนึ่งของหมอพรทิพย์ก็ได้ใช่ไหมอย่าไปนินทาเธอเลยเนี่ยเห็นบ่นเสียงมาอีกแล้ว หมอพรทิพย์ขี้น้อยใจพอคนนินทาหน่อยน้อยใจบอกจะไปน้อยใจทำไมทำงานหนักจะตายอยู่แล้วไปเห็นเนี่ย ถามเถอะใครอยากจะไปอยู่ตรงนั้นไม่มีใครอยากอยู่หรอก หนูได้เลยเหยียดขาหรือจะไปนั่งเก้าอี้ก็ได้นะลูกไปเพราะว่ามันมีท้องอยู่มันหนักอยู่ เวลาที่เราพบว่า พอมันมีการกระทบเนี่ย มีกระทบทางอะไรตาทางอะไรหูมันมีช่องทางของการเรียนรู้ที่จะทำให้เกิดความทุกข์เพราะปรุงแต่งอยู่6ช่องทางมีตามีหูตาไว้ดูหูไว้ฟังจมูกดมกลิ่น เมื่อวานนี้แม่ไปเห็นอีก2ศพนะ ก็ นั่งรถไอ้ทหารน่ะ ตามท่านนายกเนี่ยคือเราไม่ได้นัดหมายกันแต่เราไปเจอกันทุกทีเลยเวลาลงใต้ก็จะเจอแสดงว่าท่านก็ลงทีเราก็ไปกับคุณสุดารัตน์ซึ่งขอให้ไปทำงานวันเด็กก็เลยขึ้นรถทหารตามไป โอ้ ไอ้ความที่มันเป็นเมืองร้างเนี่ยนะลูก คือแม่เนี่ยนึกในใจว่าแผ่นดินตรงนี้มันไม่ใช่แค่การตายคราวนี้หรอกมันคงมีการตายนับไม่ถ้วนเม็ดทรายเนี่ยแหละคือกระดูกของคนน่ะคือนึกออกไหมคะมันไม่มีเหยียบตรงไหนไม่มี ตรงนั้นรอดพ้นจากความตายหรอก เนี่ยเหมือนเรานั่งตรงนี้ตรงนี้ก็มีคนเคยตาย นั่งตรงไหนเนี่ยมันก็คือเพราะคนมันแบบมากมายมหาศาลถูกไหมลูกทรายที่มันพัดมาแม่ก็มอง แล้วเสร็จแล้ว ศพนั้นเนี่ยมันเข้าวันที่10มันก็แห้งลงไป เราเคยเห็นศพเด็กที่แบบ เยิ้มเป็นวุ้นอยู่แล้วล่ะที่วัดที่หมอพรทิพย์อยู่อะ เขาไม่ได้แก้ซากให้ดู มันเริ่มจากอืดนะมันกลายเป็นเหลือนิดเดียวเองลูก มันเหลือเป็นซากแล้วมันไปเป็นธาตุดินแล้วธาตุลมคือลมหายใจก็ไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่คืนนะธาตุน้ำเนี่ยมันก็เริ่มแบบไหลน้ำเหลืองก็เยิ้มออกมาพอธาตุลมหมดธาตุไฟไปด้วยเลยมันคืนธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแต่มันเห็นเป็นอาการไงพอ10 วันเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้ว กลิ่นมันก็แบบมีอยู่แต่มันเป็นสับๆแบบเริ่มแห้งอ่ะเหมือนหนูแห้งๆอ่ะมันไม่เหม็นเหมือนวันแรกที่ไปซักผ้าสามน้ำยังไม่หมดกลิ่นศพเลยอ่ะผ้าคองอ่ะ เนี่ยแยกซักอยู่เนี่ย ยังติดกันอยู่เลยเมื่อวานนี้ที่เด็กที่เขาไปด้วยเขาบอกกางเกงเขาเนี่ยยังไม่หมดกลิ่นนะที่แบบไปเนี่ยเพราะเขาไปอยู่กับหมอพรทิพย์หลายหลายชั่วโมง พวกเราเองก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเผื่อเราสอนให้คนมองเห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงอย่างคนที่ไม่กลัวมันเนี่ยมันจะช่วยให้คนเนี่ยโกรธเกลียดกันน้อยลงไหม มีใครที่เธอยังเกลียดเขาอยู่บ้างตอนนี้ยกมือขึ้นสิใครที่ยังเกลียดใครอยู่บ้างตอนนี้ยกมือขึ้นสิ เหมือนเรากับเขาเนี่ยตายทั้งเป็นกันเลยนะจริงไหม เขาก็คงจะไม่สุขเราก็คงจะไม่สุขถามว่าแล้วความเกลียดอันเนี้ย รู้ไหม ว่ามันจะหายไปได้ยังไง รู้ไหม คุณผู้ชายที่ยกมือ แล้วคิดที่จะให้มันหายไปไหม ดีมาก ดีมากเราจะได้สอนว่าเรารู้ว่าความเกลียดมันเกิดขึ้นเพราะการปรุงแต่งนะเมื่อกี้สรุปว่าความเกลียดเกิดขึ้นเพราะการคิดปรุงแต่งของเราเรื่องจบไปแล้วแต่ใจที่ดำริไปถึงเรื่องนั้นความเกลียดก็ปรากฏขึ้นทันที here and now เราสูญเสียชีวิตมันเกิดขึ้นทีนี้อยากให้อภัยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องเห็น process นี้ก่อนว่ามันมาจากจิตที่ดำริไป ทำยังไงจิตมันถึงจะไม่ดำริไป มันต้องมีเครื่องอยู่ของจิต จิตควรจะอยู่ในอดีตหรือควรอยู่กับปัจจุบัน ถามก่อนโดยทฤษฎี อยู่กับปัจจุบันแต่ที่จิตอยู่กับปัจจุบันไม่ได้เพราะอะไร เนี่ยทฤษฎีได้หมดแหละทุกคนน่ะจิตมันควรอยู่กับปัจจุบันแต่ทุกคนก็รู้แต่ถามว่ามันอยู่ไม่ได้เพราะอะไร เพราะไม่ฝึก จิตเนี่ยมีหน้าที่ต้องถูกฝึกไม่งั้นจิตจะมีสัญชาตญาณดิบ การเรียนรู้เนี่ยต้องเป็นกระบวนการของการฝึกให้จิตมันมีกำลังลูก ถ้าจิตที่ไม่ฝึกมันจะมีสัญชาตญาณที่ยังป่าเถื่อนอยู่ มันจะปรุงแต่งคิดนู่นคิดนี่เวอร์เชีย แต่ถ้าจิตที่ถูกฝึกแล้วเนี่ยมันจะมีกำลังของการเห็นตามความเป็นจริง เราถึงต้องมีจิตภาวนาไง ในกระบวนการเนี้ยมันต้องอาศัยการฝึกทีนี้ก็ถามว่าฝึกยังไง ฝึกแบบจะเอารูปแบบมานั่งหลับตาออกไปแล้วก็ยังด่าเหมือนเดิมหรือจะเอายังไง เอาตอนตาลืมตาหลับทั้งคู่เลยดีไหม ลืมตาเห็นใจไม่เป็น อย่างที่เคยเป็นนั่นแหละ คืองานที่ต้องฝึก ตาเห็นอย่างที่มันเป็นอย่างที่มันเป็นน่ะเช่นเขาก็ยัง หน้างอเหมือนเดิม ยังทำท่าหยาบคายเหมือนเดิม แต่ว่าใจของเรามันไม่ไปข้องแวะแล้วอ่ะ มันไม่ไปปรุงแต่งมันไม่ไปผสมโลงแล้วมันจึงเห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นได้ ไม่ใช่ว่าเป็นไม่ได้ มันเป็นได้ แต่สิ่งที่เป็นได้ใจไม่ทุกข์ได้ด้วย คำว่าเป็นได้ก็คือเขายังหยาบคายอยู่เขายังขาดสติอยู่เขายังขาดความรับผิดชอบอยู่ แต่ในการขาดสติขาดความรับผิดชอบของเขาเนี่ยมันยังมีเมตตาของเราอยู่นะ เมตตาที่เราขาดไปที่ไม่หล่อเลี้ยงตัวเราเนี่ยมันยังมีอยู่นะเมื่อใดที่เรายังเมตตาตัวเราอยู่เมตตามันก็แยกออกเป็นสองตัวคือมีความรักกับมีปัญญา มีเมตตาเนี่ยมันแปลว่ารักอย่างมีปัญญา ไม่รักอย่างงมงายนะ ไม่รักอย่างงมงายแต่ว่ามีปัญญาในการจัดการภาวะนั้นเนี่ยให้มันพ้นจากความทุกข์เมื่อใดก็ตามที่เรายังรักคนที่ยังหยาบคายอยู่เนี่ย ความรักยังงอกงามนะ แล้วความรักเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงคนหยาบคายได้ด้วยนะ แต่ไม่มีความหยาบคายของใครที่จะแก้ความหยาบคายของใครได้นะ ทุกคนยักหน้าจริงค่ะก็ดีแล้วสาธุ แม่นะสาธุเลย เพราะว่าแม่คิดว่าความทุกข์ไม่ได้เพราะเขาหยาบคาย เพราะเราด้วยไปผสมลง ถ้าจะเมตตาคนที่ยังขอโทษนะคะยังห่างจากการที่จะมีชีวิตที่จะตระหนักรู้เนี่ยขอให้มีปัญญาเมตตาตัวเองแล้วยังกรุณาเขานะมันจะออกมาเลยนะแม่ทั้งหลายเนี่ยต้องเป็นพรหมให้ลูกเลยนะเมตตาเนี่ยมันไม่ใช่รักอย่างเดียวมันต้องมีปัญญาทุกขั้นตอนมีปัญญาหมดเลย มีปัญญากับความรัก จึงกรุณาอย่างมีปัญญาด้วย กรุณาเนี่ยคือให้อภัยกรุณาคือการเป็นเพื่อนร่วมทุกข์พอเขาหน้าบึ้งมาเราอย่าเด้งตัวว่าเขาหน้าบึ้งเพราะเรา เขาหน้าบึ้งกับเราไม่ใช่เขาหน้าบึ้งเพราะเขาทุกข์อะไรเห็นไหมมันสะท้อนกลับไปด้วยกรุณาเลยไอ้ที่หน้าบึ้งเนี่ยทุกข์อะไร ในฐานะของเพื่อนร่วมทุกข์กรุณาเนี่ยในฐานะของเพื่อนร่วมทุกข์ต้องมองอย่างนั้นนะ เอ๊ะที่เป็นอย่างนี้นี่มันทุกข์อะไรเนี่ย ที่นั่งบ่นซ้ำซากอยู่เนี่ยเธอทุกข์อะไรบอกพ่อก็ได้แม่วันนี้แม่ทุกข์อะไรอ่ะเดี๋ยวลูกมันเลยเครียดไปด้วยเลยแม่ ก็ ทันทีที่เรามีลูกเราก็เป็นพ่อแม่แล้วอ่ะเราก็เรียกกันได้อ่ะคุณหมอจากสมิติเวชคุณหมอสมศรีอ่ะมาเป็นที่ปรึกษาโครงการจิตประภัสสรนะพูดน่ารักบอกเราเนี่ยเป็นผัวเป็นเมียกันนะทันทีที่มีลูกเนี่ยเราเป็นพ่อเป็นแม่เลย ผู้ชายก็เรียกผู้หญิงคนที่เป็นเมียว่าแม่ ผู้หญิงที่มีลูกก็เรียก พ่อของลูกเรา ว่าพ่อเลยมันกลายมันเปลี่ยนสถานะเป็นพ่อเป็นแม่ไปเลยก็คุยกันแม่แม่เป็นอะไรพ่อรู้ไหมที่พ่อทำอย่างเงี้ยแม่ยังน้อยใจอยู่เลยนะมันทุกข์ก็คุยกันน่ะ แต่ไม่ใช่คุยเอาชนะนะคุยเอาความพ้นทุกข์อ่ะ ไม่ต้องไปคุยกันหาความถูกความผิดนะเนี่ยคือกรุณาแล้วต้องมีปัญญานะอย่าไปคุยเอาถูกเอาผิดเลยเชื่อแม่เถอะความรักมันอยู่เหนือความถูกผิด ความรักมันต้องอยู่เหนือความทุกข์สิความรักมันเอาถูกเอาผิดได้ไงจะเรียกว่ารักเลยเหรอมันก็เรียกว่าเอาชนะกันนะสิเคยทะเลาะกันไหม เอาถูกเอาผิดหรือเอาความรัก ตอบคุณยาย เอาถูกเอาผิดเสียดายไหมลูก เสียดายสิ่งที่เรารักเนาะเสียดายลูกเรา นี่ฟังนะหลานนะคุณยายนะอย่าไปทำลายลูกเราเอาถูกเอาผิดไม่ดีคือมันไม่มีราคาลูก เรื่องถูกเรื่องผิดมันไม่มีราคาเราแพ้ทั้งคู่เลยอะ คือเราแพ้กิเลสเราทั้งคู่เลยลูก พยายามเข้าใจตรงนี้หนูจะเบิกบานได้ง่าย7 เดือนเนี่ยนะ3 เดือนสุดท้ายเนี่ย ทั้งหมดแล้วนะตาก็เห็นแล้วนะลูกตาเนี่ยเห็นกลางวันกลางคืนแล้วนะลูก เนี่ยคือเราเนี่ย ตอนประมาณสักขึ้นเดือนที่ขึ้นสักกี่อาทิตย์นะ มันเห็นเป็นนิ้วเห็นนะแล้วเดือนที่3น่ะมันเริ่มดูดนิ้วแล้ว แม่กินอะไรรู้เรื่องหมดเลย แล้วก็ได้ยินเสียงเดือนที่5เพลงอสมาธิเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยนะคะพอ เกิดมาเนี่ยเขาเอามาให้อุ้มนะตอนนี้เริ่มโครงการของเราอุ้มนะพอได้ยินเสียงคุณยายเจ้าคือเลือดเนื้อของแม่เนี่ยจับมือยิ้มลืมตาคือมันได้ยินกันมาแล้วอ่ะไอ้ที่เราทำกันเนี่ยมันได้ยินมาหมดแล้วอ่ะ เด็กบางคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับความเบิกบานเลย ลูกพนเชษฐ์น่ะ2 คนคนหนึ่ง เขาบอกแม่บอกโอ้ใจร้อนเพราะตอนนั้นเขายังทำงานเขาก็หงุดหงิดกับงานน่ะเจ้านายฝรั่งกับอีกคนนึงเนี่ยปฏิบัติล้วนๆเลยเลี้ยงง่ายต่างกันเลยไอ้เจ้าคนเล็กเนี่ยมันพริ้มเลยอ่ะ มันง่ายเลยเพราะฉะนั้น7 เดือนเนี่ยประเภทเนี่ย4 เดือน ก็เหลืออีก3 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนเนี่ยคือที่เหลือเนี่ย นาทีทองเลยนะ อยากเอาถูกเอาผิด ขอให้รักษาความถูกต้องคือจิตไม่ขุ่นมัวจิตไม่ขุ่นมัวเป็นความถูกต้องนะประกอบต้องตั้งใจเลยว่าเวลาที่เราอยากจะเห็นจิตของเราเป็นยังไงเราไม่อยากหวั่นไหวเราไม่อยากให้มันกระเทือนพอบแพบเนี่ย ต้องมีปัจจุบันที่มีเครื่องมือเอาไว้ให้จิต มีเครื่องอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอานาปานสติเนี่ย คือสอนให้ใช้ลมหายใจในปัจจุบันขณะ เจริญสติให้มากทำให้มากอานาแปลว่าลมหายใจออกอานาปานะลมหายใจออกลมหายใจเข้าที่มีอยู่แต่ละขณะที่เหลือเนี่ยต้องเป็นลมหายใจแห่งสติเท่านั้นนะ ไม่ใช่มีชีวิตอยู่อย่างตายทั้งเป็นเผลอขาดสติไม่ได้นะ ขอให้มีอานาปานสติจากนี้ไปให้ลมหายใจของเราเนี่ยมันทำให้จิตของเราเจริญขึ้นดีขึ้น การเอาถูกเอาผิดแล้วจิตขุ่นมัว เรากำลังหลงทางนี่เขาเรียกว่าภาวะหลงทาง ทั้งชอบทั้งชัง เป็นความสุดโต่งทั้งคู่ ชอบก็ไม่เที่ยงชังก็ไม่เที่ยงไอ้ที่รักอยู่เนี่ยก็ไม่แน่ไอ้ที่เกลียดอยู่เนี่ยก็ไม่แน่ทั้งชอบทั้งชังอนิจจังทั้งคู่เปลี่ยนแปลงทั้งคู่ มันต้องมีปัญญาก่อนการปฏิบัติปัญญามันต้องเข้ามาเลย ถ้าจิตมันไปคล้องแวะไปอีกแล้วเอาจิตกลับสู่ปัจจุบันแล้วใช้ปัจจุบันขณะนั้นเนี่ยทำให้กายกับใจมีดุลยภาพที่สุดคือมีความร่าเริงแข็งแรงทั้งภายในและภายนอกในปรากฏการณ์เนี่ยถ้าฝึกก็จะได้เรียนรู้ผลของมันทันทียิ่งฝึกมากทำให้มากผลมันจะเข้มแข็งมากอาการของจิตที่มันมีความกระทบแล้วจิตไม่ปรุงแต่งอยู่ด้วยอวิชชามันจึงเห็นที่มาที่ไปเขาเรียกเห็นอนิจจังสามลมหายใจเนี่ยนะ สามจังหวะเนี่ยอยู่ในลมหายใจเดียวกันไม่ต้องสามลมหายใจหรอกมันช้าไปหนึ่ง เห็นเท่าทันปัจจุบันขณะ สอง กระทบแล้วรักษาใจอย่าให้กระเทือนสามสิ่งที่ปรากฏขึ้นในสภาวะที่ครอบงำจิต ในขณะนั้นเช่นเรารู้ว่าเรากำลังเอ๊ะแม่เอาแค่จังหวะเอ๊ะนะนั่นแหละเรียกกระเทือนแล้วนะคุมให้ดีเอ๊ะให้เห็นว่าไอ้ที่เอ๊ะเนี่ยไม่เที่ยงเลยพิจารณาทำเลยสามจังหวะเนี้ยอยู่ในหนึ่งขณะจิตเดียว เนี่ยคือทั้งหมดของอานาปานสติ นี่เธอมาเข้าคอร์สอานาปานสตินะ แม่กำลังจะบอกว่าหนึ่งลมหายใจแต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะค่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆแม่คงพูดไม่ได้ทั้งหมดในเวลานี้แต่ในเวลานี้เนี่ย เราได้ฟังเขาเรียกว่าเป็นปริยัติ แล้วเราจะปฏิบัติจากนี้ไปอย่างต่อเนื่อง
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ